Ghostbusters: Frozen Empire ครอบครัวสแปงเลอร์จะกลับมาสู่ทุกที่ที่ทุกอย่างเริ่มต้นอีกครั้ง ซึ่งก็คือสถานีดับเพลิงที่คุ้นเคยกันดี โดยพวกเขาและเธอจะมาร่วมกับทีมบริษัทกำจัดผีดั้งเดิม ที่ได้ทำการพัฒนาศูนย์วิจัยลับกำจัดผีให้พัฒนาขึ้นไปอีกขั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่เมื่อการค้นพบวัตถุโบราณกลับกลายเป็นการปลดปล่อยพลังชั่วร้ายออกมา เหล่า Ghostbuster ทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่จึงต้องร่วมมือกันเพื่อปกป้องบ้านของพวกเขา